วิ่งกับซุปตาเพื่อสุขภาพและความสนุก มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงและมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงมาร่วมกันเป็นหนึ่งในกิจกรรมวิ่งการกุศลที่น่าสนใจและมีความหมายสำคัญชื่อกิจกรรมก็คือซุปตารัน สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นการเอาใจสายสุขภาพและสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนในเหตุการณ์นี้ แต่ที่นี่มีเรื่องน่าสนใจอีกที่หนึ่งคือกิจกรรมวิ่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพเท่านั้นแต่ยังมีความหมายทางการกุศลอยู่ด้วย มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงและมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงได้ร่วมมือเพื่อช่วยเหลือนักแสดงที่มีความเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตไม่มีที่พึ่งพาและการจัดกิจกรรมนี้เป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนการทำงานสาธารณกุศลในหลายด้าน ในงานวิ่งนี้คุณจะได้ร่วมวิ่งกับเหล่าซุปตาเมืองไทยและพบกับกิจกรรมบันเทิงที่น่าสนใจมีแบบวิ่งทั่วไปมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และแบบ fun run สาม กิโลเมตร ที่จะให้คุณได้วิ่งไปหัวเราะไปวิ่งไปควงแขนกันไปวิ่งไปร้องเพลงกันไปและได้รับความสนุกสนานกลับไปด้วยกัน ไก่วรยุทธ์มิลินทจินดาหนึ่งในคณะกรรมการมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงก็ได้เผยว่าซุปตารัน สองพันยี่สิบห้า เป็นการวิ่งที่มีความหมายและความสนุกอยู่ด้วยคุณจะได้วิ่งในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรพร้อมกับเสื้อวิ่งที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งเป็นที่ระลึกที่น่าภาคภูมิใจ นอกจากนี้ยังมีเหรียญรางวัลและโอกาสที่จะได้ชมคอนเสิร์ตและทานอาหารอร่อยด้วยกันการวิ่งนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์และความสนุกสนานให้กับทุกคนทำให้คุณได้ออกกำลังกายและได้รับความสนุกที่มีความหมาย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เรส ดอท ไทย ดอท ไอ ยู เอ็น สแลช ซับทรัน สองศูนย์สองห้า หรือ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เรส ดอท ไทย ดอท ไอ ยู เอ็น สแลช ซับทรัน สองศูนย์สองห้า วี อาร์ หรือ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยจ็อก ดอท โอ อาร์ จี สแลช เรส สแลช ซับทรัน สองศูนย์สองห้า วิ่งแบบทั่วไปมีค่าสมัคร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร และ fun run สาม กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อย บาทพิเศษ สำหรับบัตร Early Bird Sale ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองรายการเมื่อสมัครตั้งแต่วันนี้ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบ Virtual Run Virtual Run ค่าสมัคร ห้าร้อย บาทสะสมระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตร จากวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผู้สมัครทุกประเภทจะได้รับเสื้อวิ่งที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์และเหรียญรางวัลให้กับผู้ที่วิ่งเข้าเส้นชัย อย่าพลาดกิจกรรมวิ่งการกุศลนี้ที่มีความหมายและความสนุกอย่างยิ่ง มาร่วมวิ่งกับซุปตาและสร้างความสุขและความสนุกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงซุปตารัน สองพันยี่สิบห้า